อันพวกขี้กากันนะ พวกขี้กาก็
เพิ่นผู้ใหญ่บ้านน้อยโมงนะครับ เพิ่นได้มาเบิ่งเท้าของเพิ่น โอ้ย นี่เด้อครับ มื้อนี้เริ่มสิให้เพิ่นทามื้อนี้นะครับ เป็นมื้อแรกนะครับ เบิ่งสถานการณ์มันเป็นจั่งใด
เฮ็ดเจ้าของหรือยาหรือเอามา
ครับ เฮ็ดเองครับ เฮ็ดเอง
แม่นบ่
น้ำหมากนี่แหละครับ น้ำหมากธรรมดา
เออ ได้ยินว่าน้ำหมากล่ะ
น้ำหมากครับ น้ำหมาก โอ้ย เสียดายเลยว่าผมบ่ได้ฮู้ ผมมาฮู้ตอนเพิ่นอาจสิดูแลไปโดนแล้วนะครับ
แม่น
แต่ถ้าใหม่ๆ นี่
สาธุ สาธุเลยนะ เออ
ถ้าใหม่ๆ มัน โอ้ ง่ายแล้วครับนี่ นี่ครับ เบิ่งอาการแบบนี้นะครับ
จัก 10 ขวดนี่มันสิเซาบ่
นะ ลองเบิ่งก่อนครับ จักสองขวดครับ หลวงพ่อมันดีขึ้นบ่เออ
สองขวดก่อน
สองขวดก่อน มาเอาใกล้ๆ นึง ผมอยู่บ้านน้อยไทยนี่เนาะ
อยู่นี่เลยเนาะ
เออ อยู่นี่นึง วันนี้มีปัญหาหยัง
ขวดเท่าไหร่
ผมปกติถ้าขายอยู่บ้านเนี่ยขวดละ 100 ครับผม
ขวดละ 100
ครับ เพราะมันเฮ็ดยากกว่าหลวงพ่อเอ้ย
แม่นๆ แล้วเราก็บ่ว่ากันเลยเดี๋ยวนี้
ครับ โอ้ย จั่งใดจั่งใดก็ขอ
ถ้ากวดหนึ่งท่านโดนเติบบ่
กะถ้าให้มันทั่วนะครับ มันก็สิได้โดนเติบอยู่ กะไป เนี่ยครับ คนที่เป็น เพิ่นอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ
เคยเห็นบ่
เพราะว่ามันสิมีคนที่เพิ่นเป็นอันนี้ เบิ่งนะครับ มันก็สิลามไปอันนี้ได้ครับ
ลามเนี่ยแม่น
ครับ หลวงพ่อ จะได้ก็ขอให้หลวงพ่อทาเด้อ เช้าแลงเด้อ
สาธุเด้อ
ทาเช้าแลงครับผม
เช้าแลง
ก่อนนอนครับ ก่อนนอนนะครับ การแม่นว่า
เอา
ตอนเที่ยงก็ได้
น้ำมาน้ำหยังล้าง
ฮะ
ก่อนจะทาเอาล้างก่อนเอา
บ่ อันนี้ปกติแล้วก็คือถ้าเฮาคันล้างก็ใส่สบู่ธรรมดานี่แหละหลวงพ่อล้าง ล้างก็คือใส่สบู่ธรรมดาล้างแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็ทาน้ำหมากนี่ลงไป เพราะว่าอิหยังต่างๆ คือว่าบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายนะครับ นี่เบิ่ง โอ้ย สภาพเนาะ
นี่มันยังอยู่หน่อยหนึ่งนี่ทราบบัดนี้ ขึ้นอีกไหม นี่นะ นี่มันเป็นอยู่นี่ นี่
โอ้ย นี่เบิ่งสภาพนะครับ
นี่มันลอกออกวางมือว่านี่นะ นี่ก็ที่ลอกนะ มันแตกคืนไหม
เออ
คือแล้วก็
ถ้าเบิ่งอาการสองขวดนี่ เบิ่งอาการก่อนมันสิเป็นจั่งใดหลวงพ่อ
โอ้
ถ้าเบิ่งอาการสองขวดนี่ก่อน ถ้าคือผมทา
นี่มันเริ่มสิขึ้นมากันนั่นน่ะเนาะ
ถ้าคือผมทานี่ล่ะ ถ้าพอแต่
นี่ คันมันเซามันก็ขึ้น มันสิแตกได้นี่
เออ
แล้วมันก็อันนี้ออกนะ
เอ้ย เนาะ เป็นหม่องหลังเท้าส่ำนะ หม่องไอ้ใต้เท้าเลยนะครับ โอ้ย บ่คือธรรมดา โอ้ย อีกจักหน่อยเด้อหลวงพ่อ เดี๋ยวผมสิตามไปเบิ่งดอก
เออ สาธุ แม่น
เอา
ถ้ามีรถเดี๋ยววันนี้ฮะ